สวัสดีค่ะลูกเพจทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ่น จะมาอธิบายเกี่ยวกับข่าวที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ว่ามีข่าวออกมาทั้งทางทีวีทาง อินเทอร์เน็ตว่ากินเห็ดหลินจือแล้วจะทำให้ไตพัง กินเห็ดหลินจือแล้วจะทำให้ไตเสื่อม ลูกค้าของปุ่นก็แบบ คนลูกค้าของปุ่นก็แบบ จะกินดีหรือไม่กินดีคือเหมือนกำลังจะตัดสินใจซื้อว่ากินหรือไม่กินดี คือใจนึงอะก็เชื่อมั่นแล้วแหละว่าเห็ดหลินจือน่ะมันมีสรรพคุณที่ดี แล้วก็สามารถบำบัดโรคหรือบำรุงร่างกายได้จริง แต่ในเมื่อมันมีข่าวแบบนี้ออกมา คนที่จะกินน่ะเขาก็เหมือนชั่งใจว่าเฮ้ย ตกลงมันกินแล้วมัน มันไตจะพังจริงไหม ก็สอบถามกันเข้ามาทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น inbox ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์เนี่ยทุกวันนี้จนถึงก่อนที่จะขึ้นมาอัดคลิปอันเนี้ย ลูกค้าก็ยังไลน์มาถามเลยว่ามันจริงไหมกับข่าวที่เกิดขึ้น ปุ่นขออธิบายแบบนี้นะคะ ตามตามประสบการณ์ที่ขายนะคะ อันนี้อ้างอิงแบบนี้ ตามประสบการณ์ที่ที่ขายมาเนี่ย ระยะเวลาห้าปีและปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว สามารถกินได้ค่ะ แต่เราต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ ต้องกินเห็ดหลินจือที่สะอาดและได้มาตรฐาน ลูกค้าก็ถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันสะอาดไหม มันได้มาตรฐานไหม ควรจะกินเห็ดหลินจือที่เขาปลูกในโรงเรือนที่สะอาด ปลูกโดยมีอายุของเขา ซึ่ง เห็ดหลินจือที่ดีและมีคุณภาพ และให้สารสำคัญที่ดีเนี่ย ควรจะมีอายุประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันเนี่ยค่ะ หน้าตาเห็ดหลินจือจะเป็นแบบนี้ ซึ่งบางคนก็มีนะ ถ่ายรูปมาให้ดูแบบดอกใหญ่มากเลยแบบเท่าจานอะ เท่าจาน จานกินข้าวเราอะใหญ่มากเลย ไอ้นั่นก็หลินจือเหมือนกัน แต่มันจะเป็นหลินจืออีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ ที่นิยมกินอ่ะจะเป็นหลินจือสายพันธุ์ จี สอง อันนี้นะคะ จะไม่ได้ใหญ่มาก ก็ประมาณ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้า เอ้ย ไม่ ประมาณสามนิ้วประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยก็คือเป็นเห็ดหลินจือที่ปลูกในโรงเรือน ที่สะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานอายุที่เลี้ยงเนี่ย หกสิบถึงเก้าสิบ วัน ทำไมอ่ะ ทำไมต้อง หกสิบถึงเก้าสิบ วัน เพราะว่า ช่วงเวลาเนี้ยคือเป็นช่วงเวลาที่เห็ดเนี่ย มันผลิตสารโพลีแซคคาไรด์ในในตัวเห็ดเนี่ยออกมาได้เยอะที่สุด นะคะ กินไปเนี่ยก็คือจะทำให้ร่างกาย มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกายได้ แต่ เห็ดที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติพวกนี้ คือเราอะไม่รู้ว่าเขามีอายุเท่าไหร่ แล้วก็ อ๋อมันก็จะมีพวกเชื้อราพวกนี้เจือปนอยู่ เชื้อราเขียวๆดำๆเนี่ยมันเจือปนอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในตามพื้นดิน อยู่ในตามกอหญ้าหรือ อยู่ในแต่พวกขอนไม้พวกนี้ค่ะ แบบนั้นน่ะ ถ้า ลูกค้าไปเจอหรือเก็บมาทานน่ะ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะ ให้ทิ้งไปเลย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงมาก บางคนน่ะกินโดยที่เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการ คิดว่ามันก็คือเห็ดหลินจือแหละ สามารถกินได้ ก็เอาไปต้มกิน ต้มนานๆนานๆไปเนี่ย เชื้อราพวกนี้มันเจือปนในเห็ดใช่ไหม มันก็สะสมในร่างกายเรา มันทำให้ไตเราเนี่ยขับของเสียออกไม่ได้ ทำงานหนักปุ๊บ สุดท้ายไตพัง ไตเสื่อม หรือบางคนไตวายได้ ก็ พอมี พอทุกคนแบบได้ยินข่าวว่าเห็ดหลินจืออย่างเงี้ย ก็เหมารวมว่าเห็ดหลินจือทุกอย่างที่อยู่ ที่ ที่อยู่บนโลกใบนี้หรืออยู่ในประเทศนี้ กินแล้วจะเป็นอันตรายจะทำให้ไตเสื่อมไตพังได้ อันนี้ไม่จริงนะคะ อันนี้ขอบอกเลยไม่จริง เพราะว่า ตามประสบการณ์ที่ปุ่น ที่ปุ่นพูดเนี่ยก็คือ ห้า ปีแล้วปุ่นขายมาไม่เคยเลยที่ลูกค้ากินแล้วค่าไตจะแย่ลง เพราะ เราแนะนำตามอาการ แล้วก็ ตามความเหมาะสมของ ของโรคที่เขาเป็นนะคะ อ่ะ แล้วพูดถึง พูดถึงเห็ดหลินจือต่อว่า แล้วตัวเนี้ย เราเลี้ยงยังไง ของเราจะปลูกใน โรงเรือนเลยค่ะ ก็คือจะเป็นก้อนเห็ดปกติเหมือน น่าจะเคยเห็นเนาะ ก้อนพวกเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าเนี่ยเป็นก้อนแบบนั้นนะคะ แต่เชื้อที่เราฉีดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นเชื้อของเห็ดหลินจือ แล้วก็จะ ปลูก ปลูกอยู่ในโรงเรือนที่เขาเรียกโรงเรือน อี แวป อะ ใช่ไหมฝน
ใช่
เป็น อี แวป เนาะ
ใช่
โอเค
ที่จะจำกัดอากาศ
ใช่ ที่มันจะคุมอุณหภูมิได้
ใช่
ค่ะ แล้วก็จะเลี้ยงให้ครบ เก้าสิบ วัน เลี้ยงโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีเลย เราจะให้น้ำเป็นเวลาเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แต่จะให้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอครบ เก้าสิบ วันปุ๊บ ของเราเราก็จะไปเก็บ แล้วก็เอาไปอบ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ ก็จะได้หน้าตาเห็ดหลินจือที่สวยงามแบบนี้ออกมานะคะ แล้วเวลานำไปกิน ต้องหั่นไหม ไม่ต้อง ต้มทั้งดอกได้เลย ต้มใน ในหม้อต้ม เนี่ย ต้มสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้มน้ำสองลิตร หรือถ้าเกิดว่า ใครต้มแล้วกินเห็ดหลินจือเปล่าๆขมๆเนี่ยไม่ได้เนี่ยก็เติม เอ่อ ใบเตยก็ได้เนาะ ใบเตยได้
หญ้าหวาน
ใบเตยหญ้าหวานพวกนี้ได้ แล้วก็เก๊กฮวยก็ได้นะคะ ต้ม ต้มรวมกันได้เลย ต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็รอให้อุ่นก็ดื่มได้เลย ก็ไอในตัวนี้เราดื่มวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ แก้วประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าใคร ชอบดื่มเป็นแบบ น้ำบำรุงสุขภาพ น้ำสมุนไพรพวกนี้ก็ดื่มไปแทนน้ำเปล่าได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็แปรรูปมาเป็นเห็ดสกัดตัวนี้ด้วย ตัวนี้เปลี่ยนจากดอกเห็ดมาเป็นสกัดลงแคปซูล เน้นนะคะ เน้นนะคะว่าสกัดไม่ใช่เห็ดบด ซึ่งลูกค้าก็จะ เข้าใจผิดๆว่าไอ้ผงๆที่เราเห็นอยู่ในเนี่ย มันคือเห็ดหลินจือบดทั้งนั้นไม่ใช่ค่ะ การที่จะทำออกมาให้เป็นผงละเอียดได้ มีสองวิธีก็คือ หนึ่ง เป็นการสกัดโดยสเปรย์ไดที่เราจะใช้เครื่องใหญ่ๆในการต้ม นะคะ ต้ม ต้มเห็ดแห้งๆแบบนี้ลงไป แล้วมันก็จะ เอ่อ เครื่องนี้มันก็จะทำกรรมวิธีโดยการทำให้มันเป็นผงออกมา แล้วก็มันก็จะพ่นออกมาเป็นผงเห็ดหลินจือ ไอเนี้ยคือวิธีการสกัด ซึ่งการสกัดเนี่ย มันจะให้ตัวสารสำคัญเนี่ยมากกว่าตัวเห็ดบด ถ้าเห็ดบดก็คือว่าเอาเห็ดตัวเนี้ย ไปเข้าเครื่องแล้วก็ ปั่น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 ให้มันเป็นละเอียด มันก็การบดมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งว่าบดแบบหยาบหรือบดแบบละเอียดมีอยู่สองแบบ นะคะ แบบบดแบบละเอียดกับบดแบบหยาบเนี่ย แล้วก็แบบสกัดเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง จริงๆเราเราไปซื้อมาเราก็ไม่รู้หรอก เราต้องลองไปซื้อว่าสมมติว่าเราอยากจะกินยี่ห้อ เอ อย่างเงี้ย เราก็ลองไปซื้อมาเลยว่ามันบดหรือมันสกัด วิธีสังเกตง่ายๆ หรือวิธีการทดสอบง่ายๆเนี่ย แนะนำว่าให้เอ่อเอาแกะออกจากปลอกแคปซูลนะ แล้วก็ ละลายในน้ำอุ่นนิดนึง ละลายน้ำอุ่น ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเลยคนๆไว้ก็ได้ มันก็จะละลาย ถ้าเป็นเห็ดสกัด มันก็จะเป็น เอ่อ มันก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลย แต่ถ้า ทดสอบแล้วมันเป็น มันเป็นตะกอนอยู่ก้นแก้ว ให้สันนิษฐานเบื้องต้นได้เลยค่ะว่ามันคือเห็ดบด แบบเนี้ย กินไปนานๆ ไตพังแน่นอน เพราะว่ามันจะสะสมอยู่ตาม ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอ่ะถ้าใครยังนึกภาพที่ปุ่นพูดไม่ออกว่าเห็ดบดกับเห็ดสกัดมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ่นจะฝากคลิปที่ปุ่นเคยสาธิตวิธีการทดสอบของตัวเห็ดบดแล้วก็เห็ดสกัดดูว่าความแตกต่างเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวฝากคลิป เออเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เท้าความอีกนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่ กิน เพื่อบำรุงร่างกายเนี่ยปุ่นว่ากินอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่ง สามถึงสี่ แก้วก็พอนะคะ ส่วนคนที่เป็นเอ่อโรคโรคไตระยะเริ่มต้นเช่นระยะ หนึ่งสอง เนี่ยก็วันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก แก้ว ไม่ฟิกเวลาค่ะว่าจะกินตอนไหนจะกินตอนตื่นขึ้นมาเช้าก็ได้หรือจะกินหลังอาหารก็ได้ หรือ จะดื่มแทนน้ำเปล่าระหว่างวันก็ได้นะสำหรับคนที่เป็นไตระยะเริ่มต้นระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สอง ส่วนระยะที่สามถึงระยะที่ห้าเนี่ย มันก็จะมีประเภทแบบต้องจำกัดน้ำด้วยดังนั้นถ้าจำกัดก็ให้กินในปริมาณที่น้อยก็คือวันหนึ่ง สามถึงสี่ แก้วก็เพียงพอนะคะ ไม่ใช่แบบโอ๊ยตะบี้ตะบันกินทั้งวัน แล้วก็บอกว่าสุดท้ายไปตรวจแล้วค่าไตแย่ลงก็ไม่ใช่นะ ไม่ไม่ใช่ว่ายิ่งกินยิ่งแบบต้มเข้มต้มเยอะแล้วมันจะทำให้ ไตมันฟื้นฟูขึ้นเร็วนะคะ ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ แล้วก็เป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องก็ แนะนำตามเอ่อแนะนำให้กินตามที่ปุ่นบอกนะคะ ซึ่งลูกค้าปุ่นเนี่ยถ้ากินตามที่ปุ่นแนะนำเนี่ยแน่นอนค่ะว่ากินแล้วไตไตค่าไตดีขึ้นแน่นอนนะคะอ่ะ สำหรับคนที่ กินตัวเห็ดสกัดตัวนี้นะคะ ก็ ของปุ่นเนี่ย โดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย คนจะรับสารสำคัญในเห็ดเนี่ยได้วันหนึ่งคือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัม ถ้าเป็นตัวของเราตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ สี่ แคปซูลต่อวันนะคะ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งกิน หก แคปซูล แปด แคปซูล แล้วจะเข้า เอ่อ แล้วจะ แล้วจะทำให้แบบ เฮ้ย มะเร็งกลับเป็นสู่ปกติ หรือความดันเบาหวาน หรือไขมัน กลับสู่โหมดปกติในแบบสามวันเจ็ดวันไม่ใช่นะ ต้องกินตามอาการ แล้วก็ต้องกินตามของโรคที่เป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า นึกภาพตามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่ เป็นไขมัน ความดัน สูงไม่มาก สูงเกินกว่ามาตรฐานนิดหน่อย สามารถกินวันหนึ่ง หนึ่งถึงสองเม็ดได้นะคะ ก็กิน ก็กิน กินถ้าไม่มียาหมอทาน แต่ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าเกินอย่างเงี้ย น่าจะมียาหมอทานอยู่แล้ว ก็กิน หลังยาหมอ เว้นสักอย่างน้อยนะ อย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง แต่ ถ้าคนเป็นมะเร็ง หรือมี เอช ไอ วี หรือเป็นพวกไวรัสพวกเนี้ย แนะนำว่ากินวันหนึ่ง สามถึงสี่ แคปซูลได้นะคะ แต่ไม่ใช่กินแบบต่อเนื่อง สามถึงสี่ แคปซูลนะ แล้วก็ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาก็ได้ค่ะ อย่างช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกที่เราทาน ก็กินวันละสี่แคปซูลเลย เพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องใช้โดสยาที่ เยอะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ ดังนั้นปุ่นจะให้ลูกค้ากินวันหนึ่งสี่แคปซูลนะคะ แต่ถ้าเราไปตรวจแล้ว แล้วปรากฏว่า ค่าทุกอย่าง ค่ามะเร็ง ค่า ค่า เอ่อ ตัวไวรัสพวกเนี้ย ในร่างกายเราเนี่ย มันเริ่มลดลงแล้ว จากนั้นเนี่ย เราก็ลดปริมาณตัวเห็ดหลินจือลงได้ ไม่จำเป็นว่า ต้องกินทีแบบ สามสี่ แคปซูลตามที่บอกแต่ที่ต้นไม่ใช่นะ ลดลงได้ตามลำดับอาการที่เรา ที่เราดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็ฝากความรู้เกี่ยวกับเห็ดหลินจือไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอีกเนี่ยก็เดี๋ยวปุ่นจะ list มาแล้วกันว่าคำถามอันไหนที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดนะคะ แล้วก็จะมาทำเป็นคลิปแบบนี้ให้อีกนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจในการกดไลค์หรือกดแชร์นะคะ ยังไงก็ขอบคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย